สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนในช่อง Sister Nan อีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้แนนจะมาแนะนำวิธีการดูแลผิว หลังจากที่เรากดสิวเจาะสิวออก หรือบีบสิวออกไปแล้วเนี่ย เราควรจะเลือกใช้หรือมีวิธีการดูแลผิวยังไงบ้าง เพื่อให้รอยสิวของเราจางลงเร็ว และไม่ทำให้สิวเราเกิดซ้ำใหม่เพิ่มขึ้นค่ะ ก่อนที่จะไปฟังกันต่อนะคะ ใครที่มาเจอแนนเป็นครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยเราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าผิวที่มีสิวเนี่ยกว่าเขาจะค่อยๆนูนขึ้นมาและมีการอักเสบเกิดขึ้นเนี่ยมันมีการสะสมของแบคทีเรียอยู่ ภายในตุ่มนูนนะคะจะมีเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อ C. acne ที่เป็นเชื้อสิวนั่นเองค่ะ เวลาที่มันขึ้นมาเต็มที่แล้วนะคะ พร้อมที่จะหลุดออกจากผิวนะคะ ในบางครั้งเราอาจจะเลือกวิธีที่เร็วมากยิ่งขึ้น โดยการเจาะเอาหนองออกนะคะ หรือมีการกดออกด้วย แต่หลังจากที่กดเอาสิวออกหรือเจาะหนองออกไปแล้วแนนเชื่อว่าใครหลายๆคนมักมีปัญหาในเรื่องสิวเกิดซ้ำใหม่เรื่อยๆ หรือแม้แต่การเกิดรอยสิวที่เข้มขึ้นใช่ไหมคะ นั่นมีความแตกต่างเล็กน้อยนะคะ ในการเลือกใช้สกินแคร์ที่มารักษาผิวของเราในช่วงที่เรารักษาสิวค่ะ หลังจากที่เราเอาสิวออกไปแล้วเราจะมีสองทางเลือกด้วยกันนะคะ ก็คือตัวทาสิวที่มีคุณสมบัติในการลดอักเสบลดแบคทีเรียนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือตัวลดรอยสิวที่จะมีคุณสมบัติในการลดการอักเสบแล้วก็ลดเม็ดสีผิวค่ะ วิธีการเลือกนะคะ ระหว่างตัวทาสิวกับตัวลดรอยให้ทำแบบนี้นะคะ ให้เราสังเกตหลังจากที่เรากดเจาะบีบสิวออกไปแล้วนะคะ ว่าตัวปากแผลของเราเป็นยังไงนะคะ ถ้าสภาพแผลนะคะเป็นแผลสดมีเลือดออกมาหรือว่ามีน้ำเหลืองออกมาด้วยนะคะ ให้ใช้ตัวทาสิวของเราทาลงไปค่ะ เพื่อลดเชื้อแบคทีเรียแล้วก็ลดการอักเสบนะคะ เป็นการป้องกันไม่ให้สิวนะคะ กลับมาเกิดเป็นซ้ำอีกค่ะ ให้เราใช้ตัวทาสิวไปเรื่อยๆ จนกว่าปากแผลของเราจะแห้งสนิทนะคะ จากนั้นเราจะใช้ตัวลดรอยได้ค่ะ มีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าบริเวณที่เรามีรอยสิวยังมีสิวอยู่ใกล้เคียง ไม่ควรรีบใช้ตัวลดรอยนะคะ ให้เราทาตัวแต้มสิวของเราต่อไป เพื่อเป็นการป้องกันนะคะ ไม่ให้สิวของเรากลับขึ้นมาเป็นซ้ำใหม่ และไม่ให้สิวของเรานะคะ เป็นเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยค่ะสำหรับคนที่กังวลว่ารอยสิวของเราเนี่ยจะเข้มขึ้นหรือเปล่านะคะ วิธีป้องกันง่าย ๆ ก็คือ เราจะต้องทาครีมกันแดดเป็นประจำทุกวันนะคะ อันที่จริงเนี่ยแนนมักเน้นย้ำเสมอเลยว่าควรทาครีมกันแดดเป็นประจำ เราไม่ต้องไปกลัวอุดตันนะคะ ขอเพียงเลือกใช้ครีมกันแดดให้ตรงกับสภาพผิวของเรา ก็คือสำหรับผิวแพ้ง่าย แล้วก็ไม่ทำให้อุดตันเพิ่มค่ะ และอีกอย่างนะคะ หลังจากที่เราเอาหัวสิวออกไปแล้ว งดการพอกสครับหรือมาร์กหน้านะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้อาจไปอุดตันตามปากแผลของเราหรือรูขุมขนก่อให้เกิดเป็นสิวอุดตันใหม่ได้ค่ะ สรุปแล้วนะคะก็คือหลังจากที่เราเอาหัวสิวออกไปแล้ว ให้ทาตัวแต้มสิวของเราก่อนจนกว่าปากแผลของเราจะแห้งสนิท จากนั้นจึงจะทาตัวลดรอยได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะไขข้อข้องใจสำหรับใครหลายๆคนที่มีปัญหาสิวเกิดขึ้นซ้ำบ่อยๆได้นะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยากพูดคุยเป็นการส่วนตัวหรือปรึกษาปัญหาผิว หรือไม่แน่ใจว่าสภาพผิวแบบนี้ควรจะใช้ตัวทาสิว หรือว่าจะใช้ตัวลดรอยดี ทักมาได้ที่ ไลน์ at Sister Nan ได้เลยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้เจอกันอยู่เรื่อยๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ